บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้นำเบอร์หนึ่งด้านอสังหาริมทรัพย์ เพื่อความยั่งยืนของไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ผนึกพาร์ทเนอร์ระดับโลก วอร์เนอร์ บรอส ดิสคัฟเวอรี สร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกในไทย เปิดตัวแบทแมน อัศวินแห่งรัตติกาลในวาระครบรอบ แปดสิบห้า ปี ฮีโร่ของจักรวาล ดี ซี Comics โดยได้รับความนิยมมากที่สุดและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ฉลองแคมเปญเทศกาลฮาโลวีน Thailand Halloween Fest สองพันยี่สิบสี่ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ อัดแน่นด้วยกิจกรรมและโปรโมชั่นสุด exclusive พร้อมมอบประสบการณ์สร้างสีสัน สนุกสุดหลอนให้กับนักช็อปทั่วประเทศ
ก็ในทุกๆสาขาเลยเราก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของฮาโลวีนนะครับในคอนเซปต์ของแบทแมนกับเหล่าวายร้ายหรือว่า villain นะครับ ก็จะจะแตกต่างกันไปในแต่ละสาขาด้วยนะฮะแล้วก็เราก็จะมีเอ่อ experiential space นะครับเป็นพื้นที่ที่มีทั้งสินค้าคอลเลกชันของแบทแมนมาขายนะฮะแล้วก็มีเกมอะไรต่างๆ ให้ทุกคนได้มาร่วมประสบการณ์ที่สนุกสนานไปด้วยกันนะครับ เอ่ออีกหนึ่งกิจกรรมอีกหนึ่ง happening นะครับที่น่าสนใจมากๆ เชื่อว่าใครที่เคยดูเอ่อภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูน comic นะครับของแบทแมนเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับการยิงสัญญาณนะครับสัญลักษณ์ของ แบทแมนเนี่ยขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะครับ ครบทุกภาครอติดตามชมนะครับ ก็จะมีเอ่อเรียกว่า Bat Signal นะครับในการยิงสัญญาณแบทแมนขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส นะฮะ
ซึ่งเป็น เป็นครั้งแรกของเอเชียด้วย
ครับความพิเศษก็คือว่า ในปีนี้ครบรอบ แปดสิบห้า ปีของ Warner Brothers Discovery นะครับก็เราเซ็นทรัลพัฒนากับทาง Warner Brothers Discovery ก็ได้ร่วมมือกันที่จะมอบความสนุกสนานความสุขให้กับทุกคนในเทศกาลฮาโลวีนปีนี้ครับแน่นอนครับแล้วก็เรามีร้านค้าในศูนย์การค้าของเราอีกมากมายเลยนะครับที่ มีคอลเลกชันพิเศษก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมา ช้อปปิ้งกันนะครับ ตลอดทั้งเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมครับ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะมี Meet and Greet นะครับเป็น แบทแมนตัวจริงนะครับบินตรงมาที่ศูนย์การค้าของเราสามสาขาด้วยกันนะครับก็จะมีสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็รอติดตามชมนะครับ มาร่วมกัน Meet and Greet กับเขาได้มาร่วมกันถ่ายรูปนะฮะแน่นอนครับใช่ครับรอติดตามข่าวสารนะฮะทางช่องทางของโซเชียลมีเดียของเซ็นทรัลพัฒนาครับ
เอ่อ จริงๆกิจกรรมต้องบอกว่า หลากหลายมากนะคะ ถ้าไปทุกที่เนี่ยก็อาจจะเจออะไรที่เหมือนกันแล้วก็ต่างกันนะคะ นอกเหนือจากตัวแบทแมนแล้วเนี่ยบางสาขาเองก็อาจจะมีการ pick up เรื่องของตัวบ้านผีสิงขึ้นมาเล่นเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสนุกได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาตลอดทั้งเดือนตุลาคมเนี่ยต้องบอกว่าเห็นอะไรสนุกๆเยอะแยะแน่นอน แล้วก็นอกเหนือจากกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันยังมีเรื่องของ merchandise นะคะ มี activity ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในศูนย์การค้าของเรานะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยค่ะ